ครูก็จะพูดในลักษณะของเขาเรียกว่า over mature ให้ฟังนะคะคำนี้นะคะ over mature คือภาวะที่ไข่เนี่ยแก่เกินไป หมายถึงไข่ที่ผ่านระยะสุกมานานเกิน ไข่มันควรจะสุกแล้วก็เก็บเลย มันไม่ควรจะสุกแล้วตั้งค้างไว้นานเกิน หน่วงเวลาไว้หลายชั่วโมงเกินแล้วค่อยเก็บ จากไข่สุกมันจะกลับกลายไปเป็นไข่แก่ อันนี้ในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว ถ้านัดเวลาเก็บแสดงว่าคุณหมอคำนวณมาแล้วว่าเวลานั้นน่ะคือเวลาที่ไข่อะสุกเขาถึงนัดเก็บ แล้วเรามาเลท เรามาไม่ตรงตามเวลาที่หมอนัดนะ สุดท้ายพอเก็บไข่ออกมา รายงานผลไข่ใช้งานได้เท่านี้ ไม่ได้เต็มจำนวน ปฏิสนธิต่ำ บลาสโตซิสก็น้อย โวยวายได้ไหมถามจริง ไม่ได้ เพราะคุณมาไม่ตรงเวลา ซึ่งการมาไม่ตรงเวลาแค่ ห้า นาทีเองค่ะ ห้า นาที สิบ นาที มีผลทั้งหมดค่ะ มีผลต่อการทำให้ไข่มันเป็น over mature หรือไข่มันแก่เกินไป ดังนั้นระยะเวลาในการที่คุณหมอนัดมาเก็บไข่ หรือช่วงเวลาที่คุณหมอนัดฉีดยากระตุ้นให้ไข่สุกต้องห้ามพลาดเลยแม้แต่นาทีเดียวครูก้อยบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่นาทีเดียว ถึงแม้เขาจะบอกว่าไอ้ช่วงฉีดยาเข็มสุดท้ายที่เป็นกระตุ้นให้ไข่สุกอะโอเค บวกลบได้นะ ห้า นาที สิบ นาที เขาก็พูดให้ให้สบายใจไง เออ ให้บวกลบได้ แต่จริงๆการบวกลบก็คือถ้าผลมันออกมาไม่ได้ดี มันก็เป็นผลของคุณ ไข่คุณก็จะแก่ไปก่อน ไม่ใช่แค่ไข่สุกอ่ะถ้าคุณไม่ได้มานั่งรอคุณหมอก่อนที่จะเข้าห้องไปเก็บไข่ แล้วคุณมาทีหลังอ่ะรถติดนู่นนี่นั่น ก็ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคุณ ไข่คุณจากที่สุกก็จะกลายเป็นไข่แก่เกินไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นงานของเรา เราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเราให้เต็มที่ถ้าเราคาดหวังผลลัพธ์ที่ดี โอเคไหมคะอ่ะตามนี้นะ